สวัสดีค่ะ มาเรียนวิชาภาษาไทยไปกับครูกุ๋ยนะคะ คลิปนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของสระแอ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ สระที่น้องๆ เห็นเมื่อสักครู่นี้ คือสระแอ ลองออกเสียงพร้อมๆ กันนะคะ แอ สระแอ เป็นสระเสียงยาว เวลาเขียนจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เรามาลองฝึกเขียนรูปสระแอกันนะคะ สระแอ มีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าสระแอ มีการแจกลูกอย่างไร จากตัวอย่างต่อไปนี้ แก คำว่าแก มาจาก กอไก่ ผสมกับ สระแอ สะกดว่า กอ แอ อ่านว่า แก แจ คำว่าแจ มาจากจอจาน ผสมกับสระแอ สะกดว่า จอ แอ อ่านว่า แจ แอ คำว่าแอ มาจากออ่าง ผสมกับสระแอ สะกดว่า อ แอ อ่านว่า แอ แฉ แห คำว่าแห มาจากหอหีบ ผสมกับสระแอ สะกดว่า หอ แอ อ่านว่า แห แพ คำว่าแพ มาจากพอพาน ผสมกับสระแอ สะกดว่า พอ แอ อ่านว่า แพ แล คำว่าแล มาจากลอลิง ผสมกับสระแอ สะกดว่า ลอ แอ อ่านว่า แล
ร่วมด้วยช่วยคิด
เขียนคำที่ได้จากการแจกลูกสระแอ และคำอ่านให้ถูกต้อง กอ แอ สะกดว่า อ่านว่า จอ แอ สะกดว่า อ่านว่า ฉอ แอ สะกดว่า อ่านว่า หอ แอ สะกดว่า อ่านว่า ลอ แอ สะกดว่า อ่านว่า คำว่าแก มาจาก กอไก่ ผสมกับสระแอ สะกดว่า กอ แอ อ่านว่า แก คำว่าแจ มาจากจอจาน ผสมกับสระแอ สะกดว่า จอ แอ อ่านว่า แจ คำว่าแฉ มาจากฉอฉิ่ง ผสมกับสระแอ สะกดว่า ฉอ แอ อ่านว่า แฉ คำว่าแห มาจากหอหีบ ผสมกับสระแอ สะกดว่า หอ แอ อ่านว่า แห คำว่าแล มาจากลอลิง ผสมกับสระแอ สะกดว่า ลอ แอ อ่านว่า แล แจกลูกสะกดคำแล้ว เรามาดูความหมายของคำที่นำมาแจกลูกสะกดคำกันนะคะ แก คำว่า แก หมายถึงคำใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วย ซึ่งเป็นผู้ที่สนิทสนม หรือผู้น้อย แจ คำว่าแจ หมายถึง กระชั้นชิด ไม่คลาด ไม่ห่าง เช่น พัดติดแม่แจ ไปไหนต้องไปด้วย แฉ คำว่าแฉ หมายถึง ตีแผ่ เปิดเผย แห คำว่าแห หมายถึง เครื่องจับปลา ถักเป็นตาข่าย ใช้ทอดแผ่ลงในน้ำ แล้วค่อยๆดึงขึ้นมา แพ คำว่าแพ หมายถึง ไม้ไผ่ หรือซุงที่ถูกมัดเรียงติดกันมากๆ ใช้เป็นพาหนะทางน้ำ แล คำว่าแล หมายถึง ดู มอง ให้น้องๆจับคู่คำกับความหมายให้ถูกต้อง
นี่คือการบ้านที่เด็กๆต้องทำนะคะ โดยการนำคำศัพท์ฝั่งด้านซ้ายมือ 5 คำ มาจับคู่กับความหมายที่อยู่ฝั่งขวามือให้ถูกต้องนะคะ คำแรก กอแอแก หอแอแห ฉอแอแฉ พอแอแพ และลอแอแล ความหมายทางด้านฝั่งขวามือ เครื่องจับปลาถักเป็นตาข่าย ใช้ทอดแผลงในน้ำแล้วค่อยๆดึงขึ้นมา เด็กๆนำคำไหนมาเติมคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าแหนั่นเอง เด็กๆตั้งใจทำและจับคู่คำกับความหมายให้ถูกต้องนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ